สวัสดีครับแฟนๆ Ball Today ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันในวิดีโอนี้ครับวิดีโอนี้ผมอัดไว้ตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนเสาร์ต่ออาทิตย์นะครับเลยไม่ได้อัดและรายงานผลที่แมนยูเต็ดอุ่นเครื่องเจอกับอาร์เซนอลในช่วง 7 โมงเช้านะครับเนื้อหาก็จะเป็นช่วงกลางดึกของคืนวันเสาร์ต่อวันอาทิตย์มีรายงานดีลจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ในหลายๆดีลทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกรวมถึงดีลในพรีเมียร์ลีกอื่นๆแล้วก็ดีลในยุโรปที่เชื่อมโยงกับยูไนเต็ดด้วยนะครับเริ่มที่ดีลแรกครับที่หลายๆคนรอดูกันอยู่ก็คือดีลของจอห์นเนเวสที่จะไปเปแอสเชนะครับโรมาโน่บอกว่าใกล้เคียงที่จะปิดดีลได้แล้วน่าจะคืบหน้าในสัปดาห์หน้าแล้วจอห์นเนเวสน่าจะเป็นนักเตะใหม่ของเปแอสเชถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับตอนนี้เหลือขั้นตอนของเอกสารอะไรต่างๆให้เรียบร้อยซึ่งดูแล้วดีลนี้น่าจะเกี่ยวเนื่องกับมานูเอล อูการ์เต้ที่มีโอกาสจะย้ายมายูไนเต็ดแน่นอนเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลังรอที่จะยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปครับดูว่าเปแอสเชจะยอมลดให้หรือเปล่ามูลค่าที่ตั้งตอนแรกคือ70ล้านยูโรหรือ59ล้านปอนด์แต่ยูไนเต็ดไม่อยากจ่ายราคานี้อยากจะบีบให้ลงมาอีกครับแล้วก็ต้องรอฝั่งขาออกด้วยซึ่งอูการ์เต้เนี่ยตกลงกันส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดไปแล้วตั้งแต่ ช่วงต้นตลาดนะครับก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ อีกหนึ่งดีลที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องยูไนเต็ดโดยตรงแต่ว่าเกี่ยวกับทีมในพรีเมียร์ลีกครับคู่แข่งร่วมลีกของปีศาจแดงอูไนเอเมรี่สนใจจะดึง เจาฟิลิกนะครับมาร่วมทีมเป็นนักเตะของแอตเลติโกมาดริดตอนนี้มีการพูดคุยกันมาอย่างเข้มข้นครับแต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นยังไม่ได้มีขั้นตอนการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปซึ่งโรมาโนอัปเดตดีลนี้หลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับอูไนเอเมรี่อยากจะได้เจาฟิลิกไปเติมเกมรุกด้านบนครับเพราะว่ามีโอเลวัตกินเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งแต่ว่าพวกเขาต้องลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็คงอยากจะหากองหน้าที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความเฉียบคมในการจบสกอร์เข้าไปเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวนี้วิลล่าจะปิดได้หรือเปล่าหรือว่าจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่นะครับมาดูดีลฝั่งขาออก ของยูไนเต็ดกันบ้างครับที่มีเชื่อมโยงมา 2-3 ดีลเริ่มที่ดีลแรกเป็นดาวรุ่งนะครับโชล่าเชเลทิเล่ได้รับความสนใจจาก PAOK ทีมในกรีซนะครับเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเทนฮากไม่ค่อยดันขึ้นมาใช้เลยครับพวกเขา ทีมโค้ชเนี่ยดันตัวอื่นๆมากกว่าโชเลทิเล่เนี่ยเคยได้รับโอกาสในช่วงโอเลกุน่าโซชานะครับแต่ว่าพอเทนฮากขึ้นมาเขาแทบจะไม่ได้ให้มาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เลยมีปล่อยยืมไปหลายครั้งดูแล้วก็มีโอกาสจะย้ายเหมือนกันเพราะว่าโค้ชไม่ค่อยดันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เทนฮากไม่ถูกใจหรือเปล่ากับทีมโค้ชนะครับก็รอดูว่าจะได้ย้ายไปที่ PAOK ไหมเพราะว่าโชเลทิเล่เนี่ยเป็นดาวรุ่งก็จริงแต่ว่าก็คงจะต้องหาโอกาสกับการเล่นชุดใหญ่บ้างแล้วหรือว่ามีโอกาสกับการลงในบทฟุตบอลระดับสูงบ้างแล้วนะครับอีกดีลหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับแมนยูไนเต็ดก็คือวิกตอร์ ลินเดเลิฟครับรายงานจากโฟโตแม็กซ์สื่อตุรกีบอกว่าโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยสนใจอยากดึงลินเดเลิฟไปร่วมทีมที่เฟเนบาเช่นะครับมูมูเนี่ยเชื่อมโยงกับ ดีลของยูไนเต็ดหลายคนที่เป็นอดีตคนคุ้นเคย เพราะว่าเขาเป็นคนดึงเรียนเลิฟมาจากเบนฟิก้าตอนนี้เขามาคุมยูไนเต็ดใหม่ๆนะครับใครจำได้ก็ตอนนั้นเรียนเลิฟยัง skinhead อยู่เลยครับก็มีความสนใจที่จะดึงไปร่วมทีมเพราะว่าสัญญาจะหมดในช่วง 2025 นะครับถ้ายูไนเต็ดปล่อยเซนเตอร์ได้คนหนึ่งก็มีโอกาสจะได้เซนเตอร์ใหม่เข้ามาสูงเหมือนกัน อีกดีลนึงก็คือคริสเตียนเอริกเซนครับได้รับความสนใจจากแอนเดอร์เลชทีมในเบลเยียม ตอนนี้เอริกเซนยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะย้ายหรือเปล่านะครับแต่ว่าโรมาโน่บอกว่ามีโอกาสที่จะไปเหมือนกันถ้ามีข้อเสนอที่ดีเข้ามาสำหรับคริสเตียนเอริกเซนสัญญาหมด 2025 เหมือนกันครับส่วนดีลมาตาเล็กครับที่หลายๆคนรอลุ้นกันอยู่เนี่ยมันค้างอยู่ประมาณสัก 2 สัปดาห์แล้วที่ยังไม่คืบหน้านะครับซึ่งตอนนี้ข้อมูลจะบอกจากนักข่าวอังกฤษแล้วก็โรมาโน่เองบอกว่ายูไนเต็ดไม่พร้อมจ่ายในราคาที่ ไบเยิร์นมิวนิกต้องการนะครับพวกเขาอยากจะลดราคาลงมาซึ่งไบเยิร์นต้องการตัวเลข50ล้านยูโรกลมๆหรือว่า42ล้านปอนด์ซึ่งดูแล้วอาจจะจบยากหน่อยครับถ้ายูไนเต็ดยังขายดีลอื่นไม่ได้แล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกก็คงจะเอาเงินนี้ไปซื้อโจนาธานทากองหลังจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับยูไนเต็ดอาจจะต้อง มีเกมในการเดินดีลนี้ใหม่อาจจะต้องมีการบีบเรื่องของกดดันไปที่ไบเยิร์นมิวนิกด้วยหรือว่าหาตัวเลือกอื่นเผื่อไว้เพราะว่าเริ่มมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆคนแล้วเช่นอันโตนิโอซิลวานะครับรวมถึงกองหลังที่พวกเขาสนใจก่อนหน้านี้ อย่างจอร์จเบเวตก็กลับมาเชื่อมโยงอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะยังไม่ได้มีข้อเสนอใหม่เข้าไปแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงครับเดี๋ยวรอดูว่ากองหลังจะได้เพิ่มไหมอีกคนหนึ่งรวมถึงมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเป็นเป้าหมายหลักขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามบอลทูเดย์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ